เรื่องราวในวันนี้เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับภูมิหนึ่ง ในอบายภูมิทั้งสี่ นั่นก็คือภูมิเปรต ซึ่งต้องได้รับความหิวโหยและความทุกข์ทรมานแทบไม่ต่างไปจากภูมินรกเท่าใดนัก ความเชื่อเกี่ยวกับเปรตนี้มีมาช้านาน และไม่ได้จำกัดอยู่เพียงแต่ในประเทศไทยเท่านั้น แต่ยังมีอิทธิพลอย่างเด่นชัดในวัฒนธรรมของหลายประเทศ ไม่ว่าจะเป็นอินเดีย จีน ญี่ปุ่น เกาหลี เวียดนาม ทิเบต ไทย ลาว กัมพูชา และเมียนมา เปรตตามความเชื่อของไทยนั้น เป็นผี มีรูปร่างสูงเท่าต้นตาล ผมยาว คอยาว ผอมโซ ผิวดำ ท้องโต มือเท่าใบตาล แต่มีปากเท่ารูเข็ม และเปรตจะหิวอยู่ตลอดเวลา เนื่องจากกินอะไรไม่ได้ จึงชอบมาขอส่วนบุญในงานบุญต่างๆ ซึ่งเมื่อสะสมบุญได้แล้ว เกิดใหม่ชาติหน้าจะได้ไม่ต้องทนทุกข์ทรมานอย่างที่เป็นอยู่ เปรตเป็นอย่างไร เปรตอยู่ที่ไหน แล้วทำกรรมอะไรจึงต้องไปเป็นเปรต วันนี้จะขอนำมาเล่าให้ฟังกันครับ คำว่าเปรตมาจากภาษาสันสกฤตว่าเปรต ตรงกับคำบาลีว่าเปตะ แปลได้สองความหมาย คือ 1. แปลว่า ผู้ละไปแล้ว หรือผู้ที่ตายจากโลกนี้ไปแล้ว หมายถึง ดวงวิญญาณของบรรพบุรุษ หรือวิญญาณของผู้ที่ตายไปแล้ว ดังเช่นคำในประโยคว่า นายกได้ทำบุญอุทิศให้กับเปตชน คำว่าเปตชนในที่นี้ หมายถึงญาติที่ล่วงลับไปแล้วของนายกนั่นเอง ซึ่งอาจจะไปผุดไปเกิดแล้ว หรือยังไม่ไปผุดไปเกิดก็ตาม 2. แปลว่า ผู้ห่างไกลจากความสุข หมายถึง ปีศาจจำพวกหนึ่ง ที่เคยก่ออกุศลกรรมเอาไว้ และต้องมารับใช้ผลกรรมนั้นอย่างทุกข์ทรมาน โดยแต่ละตนจะมีรูปร่างหน้าตาน่าเกลียดน่ากลัว และเสวยผลกรรมในลักษณะที่แตกต่างกันออกไป ขึ้นอยู่กับกรรมที่ตนทำไว้ ภพภูมิของเปรตนั้นจัดเป็นหนึ่งในอบายภูมิทั้งสี่ และจัดเป็นภพภูมิสำหรับลงโทษผู้ที่กระทำบาป ที่ถือว่าเป็นอันดับสองรองจากนรก กล่าวกันว่าผู้ที่เกิดในนรกนั้นจะถูกลงโทษให้ทุกข์ทรมานอยู่ตลอดเวลา โดยไม่มีผ่อนหนักผ่อนเบา ไม่มีหยุดพักแม้แต่เสี้ยววินาที ส่วนผู้ที่เกิดในภูมิของเปรตนั้น แม้จะต้องรับกรรมเช่นเดียวกับสัตว์นรก แต่ก็มีผ่อนหนักผ่อนเบาบ้างในบางครั้งบางคราว เช่นเปรตปากเท่ารูเข็ม มีความหิวโหยอย่างแรง แต่ก็มีผ่อนปรนให้หากินประทังความหิวได้เป็นต้น แต่ถึงกระนั้นก็ตาม ก็ยังมีความทุกข์ทรมานแสนสาหัส นับเป็นร้อย เป็นพันปี หรืออาจจะมากกว่านั้น เป็นกัปเป็นกัลป์ก็มี ประเภทของเปรตนั้นมีการแบ่งไว้หลายแบบ แล้วแต่จุดประสงค์ในการจำแนก เปรตบางพวกมาจากภูมิมนุษย์ เปรตจำพวกที่ทำกรรมไม่หนักพอที่จะไปรับโทษในนรก แต่ทำกรรมที่มีโทษพอเหมาะพอสมจะไปเกิดในภูมิของเปรต พอตายไปก็ไปเกิดเป็นเปรต ชดใช้กรรมทันที ไม่ต้องลงนรกก่อน เปรตบางพวกมาจากภูมินรก หมายถึงผู้ที่ทำกรรมหนักเอาไว้ เมื่อครั้งยังมีชีวิตอยู่ หลังจากตายไปแล้ว ก็ไปชดใช้กรรมนั้นในนรกขุมต่างๆ ตามน้ำหนักของกรรม เมื่อใช้กรรมในนรกหมดแล้ว ยังมีเศษกรรมติดตัวอยู่ ก็จะมาเกิดเป็นเปรต เพื่อชดใช้เศษกรรมที่เหลืออยู่ ในเปตวัตถุอรรถกถา มีบันทึกไว้ว่า เปรตแบ่งเป็น4ประเภทใหญ่ๆได้แก่ 1. ปรทัตตตูปชีวิเปรต คือเปรตที่ดำรงชีวิตอยู่ได้ด้วยส่วนบุญที่มีผู้ทำอุทิศให้ หากไม่มีส่วนบุญที่มีผู้อุทิศให้ ก็มักจะกินเลือดและหนองของตัวเองเป็นอาหาร 2. คุปปีปาสิกเปรต คือเปรตที่อดอยาก ทุกข์จากความหิวโหยอยู่เป็นนิจ แสวงหาของไปยังที่ต่างๆ เมื่อเจอน้ำหรืออาหาร แต่เมื่อจะเอาอาหารเหล่านั้นเข้าปาก อาหารเหล่านั้นก็จะกลายเป็นหินหรือทราย ไม่สามารถกินได้ 3. นิชชามาตันหิกเปรต คือเปรตที่ถูกไฟเผาให้เร่าร้อนอยู่เสมอ 4. กาลกันจิกเปรต คือเปรตในจำพวกอสุรกาย มีร่างกายใหญ่โต แต่ไม่ค่อยมีเลือดและเนื้อ มีสีคล้ายใบไม้แห้ง ตาโปนคล้ายตาปู มีปากเท่ารูเข็มอยู่กลางศีรษะ หรือหากจะแบ่งตามคัมภีร์โลกบัญญัติปกรณ์และชคติทีปนีปกรณ์ เปรตจะสามารถแบ่งได้ถึง 12 ประเภท ยกตัวอย่างเช่น เปรตที่มีชีวิตอยู่ด้วยการกินน้ำลาย เสมหะ อาเจียน เป็นอาหาร เปรตที่มีชีวิตอยู่ด้วยการกินซากศพเป็นอาหาร เปรตที่มีชีวิตอยู่ด้วยการกินอุจจาระต่างๆเป็นอาหาร เปรตที่มีเปลวไฟลุกทั่วในปากตลอดเวลา เปรตที่มีปากเล็กขนาดเท่ารูเข็ม เปรตที่มีเล็บมือเล็บเท้ายาวคมเหมือนมีดเหมือนดาบ เปรตที่มีร่างกายสูงใหญ่เท่าภูเขา ถูกไฟเผาคลอก นอนกลิ้งไปมาเหมือนขอนไม้ที่กลิ้งอยู่กลางไร่กลางป่า เปรตที่มีรูปร่างคล้ายสัตว์เดรัจฉาน ถูกไฟเผาไหม้ทั่วร่างกายทั้งกลางวันและกลางคืน เปรตที่มีสมบัติคือวิมานทองอันเป็นทิพย์ และรูปงามดุจเทวดา แต่อดอยากหิวโหยอาหารอยู่ตลอดเวลา ต้องกินคูถกินมูตรของสกปรกเป็นอาหาร เป็นต้น ภพภูมิหรือที่อยู่ของเปรตนั้นท่านกล่าวว่าอยู่ในโลกของมนุษย์เรานี่เอง เพียงแต่ว่าอยู่คนละมิติ ไม่อาจมองเห็นหรือติดต่อสื่อสารกันได้โดยประสาทสัมผัสทั้งห้า นอกจากผู้มีญาณวิเศษเท่านั้น จึงจะสามารถเห็นหรือติดต่อกับเปรตผ่านมิติได้ หรืออีกทางหนึ่ง คือเปรตเป็นผู้ติดต่อเราเอง โดยเปรตจะปรากฏกายหยาบจนเราสามารถมองเห็นได้หรือรับรู้ได้ด้วยประสาทสัมผัสทางใดทางหนึ่ง แหล่งที่อยู่ของเปรตนั้นกำหนดแน่นอนไม่ได้ ขึ้นอยู่กับว่าเปรตตนนั้น ทำกรรมที่ผูกพันกับสถานที่ใดไว้ เช่นเปรตบางตนมีความหวงแหนในทรัพย์สมบัติในวัดวาอารามที่ตนได้สร้างไว้หรือเคยเป็นเจ้าอาวาสปกครองก็มักจะเกิดในวัดหรือสถานที่นั้นๆคอยเฝ้าหวงแหนทรัพย์ของตน หรือเปรตบางตนสมัยเกิดเป็นมนุษย์ เคยใช้ชีวิตอยู่ในหมู่บ้านนี้ มีความเกี่ยวพันกับญาติพี่น้องก็มักจะไปเกิดในที่ใกล้หมู่บ้านแห่งนั้น เปรตบางตนได้ทำดีเอาไว้ผลบุญส่งให้ได้วิมานทิพย์เมื่อตายไปก็อยู่ในวิมานของตนซึ่งวิมานนั้นอาจตั้งอยู่ในป่าในเขาในถ้ำ แต่เปรตส่วนมากมักจะอยู่ไม่เป็นหลักแหล่ง จะเที่ยวสัญจรแสวงหาส่วนบุญไปเรื่อยๆ ที่ใดมีคนไปทำบุญมากๆ เปรตก็มักจะไปรวมตัวกันอยู่ในที่นั้นๆเพื่อรอรับส่วนบุญที่เขาอุทิศให้ ดังนั้น เราจึงมักจะเห็นเปรตในวัดมากกว่าที่อื่น แล้วกรรมใดที่ทำให้เราไปเกิดเป็นเปรต เปรตนั้นมีมากมายหลายชนิดด้วยกัน ซึ่งเปรตชนิดไหน จะมีรูปร่างและความเป็นอยู่อย่างไรนั้นขึ้นอยู่กับบาปกรรมที่ตนได้กระทำ ซึ่งบาปกรรมที่ว่านั้นอาจเป็นเศษกรรมที่หลงเหลือจากนรกหรือเป็นบาปกรรมที่ทำไว้ในโลกมนุษย์ที่ส่งผลให้ไปเกิดเป็นเปรตโดยตรง ในโลกของเปรตแม้จะเป็นโลกที่เต็มไปด้วยความอดอยากหิวโหย แต่ก็ใช่ว่าเปรตทุกตนจะต้องรับกรรมด้วยความหิวโหยเสมอไป เพราะเปรตที่รับกรรมด้วยถูกไฟเผาไหม้ร่างกายก็มี ถูกสุนัขกัดก็มี ถูกหนอนเจาะตามร่างกายก็มี ถูกหอกดาบทิ่มแทงก็มี และยังมีรูปแบบอื่นอีกมากมาย เปรตตนไหนจะรับกรรมอย่างไร ขึ้นอยู่กับรูปแบบของกรรมที่ทำ ซึ่งท่านจำแนกไว้10อย่าง เรียกว่าอกุศลกรรมบท10โดยแยกเป็นกายทุจริต3ได้แก่ การฆ่าสัตว์การลักทรัพย์ การประพฤติผิดในกาม วจีทุจริต4ได้แก่พูดเท็จพูดส่อเสียดพูดหยาบคายพูดเพ้อเจ้อ และมโนทุจริต3ได้แก่คิดโลภอยากได้ของเขา คิดพยาบาททำลาย เห็นผิดจากทำนองคลองธรรม บุคคลแรกที่ยืนยันว่าเปรตมีจริง คือองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ดังมีหลักฐานปรากฏในพระพุทธพจน์ ที่จารึกไว้ในคัมภีร์พระไตรปิฎกซึ่งเป็นคัมภีร์ที่เก่าแก่ที่สุดในพระพุทธศาสนา และในพระไตรปิฎกนี้เอง ได้บันทึกเรื่องราวบุพกรรมของเปรตต่างๆเอาไว้มากถึง51เรื่อง ซึ่งในวันนี้ก็จะขอนำตัวอย่างเรื่องราวของเปรตมาเล่าให้ฟังกันครับ เรื่องแรกเป็นเรื่องการแสดงผลกรรมชั่วของบุตรเศรษฐี4คนในกรุงสาวัตถีที่ได้ประพฤติล่วงละเมิดภรรยาของผู้อื่นและทำกรรมชั่วอย่างอื่นอีกมากหลังจากตายไปแล้วก็ได้ไปเกิดในนรกชื่อโลหะกุมพีได้รับทุกขเวทนาแสนสาหัส อยากจะระบายความทุกข์ของตน จึงผุดจากก้นนรกขึ้นมากล่าวได้คนละหนึ่งอักษรตัวแรกแล้วก็จมดิ่งลงสู่ก้นนรกต่อไป เสียงอักษรตัวแรกที่แต่ละตนเปล่งออกมาก็คือทุสะนะโส กลับดังกึกก้องถึงพระโสตของพระเจ้าปเสนทิโกศลผู้บรรทมไม่หลับเพราะทรงรอคอยให้ถึงเวลารุ่งอรุณเร็วๆจะได้ทรงชมเชยสตรีรูปงามที่ทอดพระเนตรในวันนั้นแล้วรับสั่งให้สามีของนาง ไปหาดินสีอรุณมาจากสายแห่งหนึ่งณที่ไกลแล้วกลับมาให้ทันเวลาทรงสนานของพระองค์ซึ่งเป็นอุบายที่จะประหารชีวิตสามีของนาง ด้วยความกลัวเสียงนั้น พอรุ่งอรุณ พระองค์เสด็จไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคตามคำแนะนำของพระนางมาริกาเทวี พระผู้มีพระภาคจึงตรัสเล่าเรื่องเปรตเศรษฐีบุตรถวาย และขณะนั้นสามีของสตรีนั้นได้มานั่งฟังอยู่ด้วย เพราะกลับมาทันเวลาแต่ประตูพระนครปิดก่อนกำหนดจึงเอาดินสีอรุณแขวนไว้ที่ประตูพระนครแล้วมารอจะเข้าเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าณพระเชตวันมหาวิหาร พระพุทธองค์ได้ตรัสว่าอักษรสี่ตัว คือทุสะนะโส ที่เปรตสี่ตนกล่าวนั้น ความจริงพวกเขาต้องการกล่าวคำเต็ม แต่โลหะกุมพีนรกนั้นหมุนเร็วมาก จึงกล่าวได้เพียงตนละหนึ่งตัวอักษร อักษรทุ มาจากคำว่าทุชชีวิตังชีวัมหเย แปลว่า พวกเราเมื่อไทยธรรมมีอยู่ไม่ให้ของที่มีอยู่ จึงมีชีวิตอยู่อย่างลำบาก เมื่อไทยธรรมมีอยู่พวกเราไม่ได้ทำที่พึ่งแก่ตน อักษรสะมาจากคำว่าสัทวัสสะสหัสสานิ หมายถึง เมื่อพวกเราหมกไหม้อยู่ในนรก 60,000 ปีครบถ้วนบริบูรณ์ เมื่อไรจักมีความสิ้นสุด อักษรนะ มาจากคำว่านัตถิอันโตกุโตอันโต หมายถึงความสิ้นสุดไม่มี ความสิ้นสุดจะมีที่ไหน ความสิ้นสุดจะไม่ปรากฏ เพื่อนยาก เพราะเราและท่านได้ทำกรรมชั่วไว้อย่างนั้น และอักษรโสมาจากคำว่า โสหังนูนะอิโตคันตวา หมายถึงเรานั้นจากเปตโลกนี้ไปแล้วได้เกิดเป็นมนุษย์จักรู้ความประสงค์ของผู้ขอ สมบูรณ์ด้วยศีลทำกุศลให้มากเป็นแน่ พระศาสดาครั้นตรัสคาถานี้แล้ว จึงทรงแสดงธรรมโดยพิสดาร เมื่อจบเทศนา บุรุษผู้นำดินเหนียวและดอกอุบล ดำรงอยู่ในโสดาปัตติผล พระราชาทรงเกิดธรรมสังเวช ทรงละความเพ่งเล็งในหญิงที่ผู้อื่นหวงแหน ได้เป็นผู้ยินดีแต่ภรรยาของตน เรื่องนี้แสดงให้เห็นว่า หลังจากบุตรเศรษฐีทั้งสี่เหล่านี้ได้เสวยวิบากกรรมในโลหะกุมพีนรกแล้ว ก็จักไปเสวยเศษกรรมในภูมิแห่งเปรตต่อไป ในสมัยของพระพุทธเจ้าพระนามว่ากัสสปะ มีพราหมณ์ชาวเมืองราชคฤห์คนหนึ่ง ไม่มีจิตเลื่อมใสในพระพุทธศาสนา ปรารถนาจะแกล้งพระภิกษุให้อับอาย จึงให้คนไปนิมนต์พระมาฉันที่บ้าน เมื่อพระมาแล้วก็ให้คนยกสำรับมาถวายพระ แต่พอพระเปิดสำรับเพื่อจะฉันเท่านั้น ถึงกับผงะหงายหลัง เพราะสิ่งที่พราหมณ์นำมาถวายคืออุจจาระ พราหมณ์ได้พูดกับพระว่า ขอพวกท่านฉันได้เต็มที่นะ ถ้าไม่พอขอใหม่ได้ ว่าแล้วก็หัวเราะชอบใจ ด้วยผลกรรมที่เขาได้กระทำกับพระในครั้งนั้น เมื่อตายไปแล้ว ได้ไปเกิดเป็นเปรตตนหนึ่งในหลุมอุจจาระ เมื่อมนุษย์มาขับถ่าย ก็อ้าปากรับกินอุจจาระ และใช้มือทั้งสองกอบอุจจาระกินด้วยความหิว สะสมแก่บาปกรรมที่ทำไว้ สมัยหนึ่ง พระโมคคัลลานะกำลังจะลงจากเขาเพื่อบิณฑบาตในเวลาเช้ามืด ท่านได้พบเปรตหญิงตนหนึ่ง สวมเสื้อผ้าขาดรุ่งริ่ง ผิวพรรณดำหยาบกร้าน เนื้อตัวเต็มไปด้วยบาดแผล มีน้ำหนองไหลเยิ้ม ส่งกลิ่นเหม็นราวกับซากศพลอยอยู่ในอากาศ ถูกนกแร้งนกกาตามจิก กรีดร้องด้วยความเจ็บปวดทรมาน พระเถระทูลถามบุพกรรมของเปรตตนนั้นกับพระพุทธเจ้า พระพุทธองค์ทรงตรัสว่า เปรตตนนี้ในอดีตเคยเป็นหญิงอยู่ในเมืองราชคฤห์แห่งนี้ นางได้ตั้งตัวเป็นร่างทรง สามารถติดต่อกับเทพเจ้าและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆได้ ทำให้คนหลงเชื่อและได้ความเคารพนับถือมากมาย นางได้เข้าทรงหลอกลวงคนอื่นหากินอย่างนี้จนตลอดชีวิต ครั้นตายไปเกิดในนรก เมื่อพ้นจากนรกแล้ว ก็ได้มาเกิดเป็นเปรตร่างเน่า นางได้อาศัยร่างกายของตนหลอกลวงคนอื่น ประกอบมิจฉาทิฏฐิ จึงต้องมาทนทุกข์ทรมานมีร่างกายเน่าเช่นนี้ เปรตตนหนึ่ง อาศัยอยู่ที่เชิงเขาแห่งหนึ่งในเมืองราชคฤห์ มีลักษณะคล้ายกับพระห่มจีวร จีวรที่เขาห่ม มีเปลวไฟลุกโชนแผดเผาท่วมกายร้องโอดโอยด้วยความเจ็บปวดทรมานเป็นที่เวทนาอย่างยิ่ง พระโมคคัลลานะเป็นผู้พบเห็น จึงได้กราบทูลถามถึงบุพกรรมของเปรตดังกล่าว พระพุทธองค์ตรัสว่า ในอดีตชาติ เปรตตนนี้เคยบวชเป็นพระภิกษุในศาสนาของพระกัสสปะพุทธเจ้าประพฤติย่อหย่อนในพระธรรมวินัยล่วงละเมิดสิกขาบทน้อยใหญ่ทั้งหลายโดยไม่เกรงกลัวต่อบาปเป็นพระแต่เพียงรูปลักษณ์ภายนอกที่ปลงผมห่มผ้าเหลืองเท่านั้น ส่วนข้อวัตรปฏิบัติหาใช่พระไม่ ด้วยผลกรรมที่กระทำย่ำยีพระธรรมวินัย และอาศัยผ้าเหลืองบังหน้าหลอกคนอื่นเลี้ยงชีพ เมื่อมรณภาพไปแล้วไปเกิดในนรกสิ้นพุทธันดรหนึ่ง ครั้นหมดกรรมในนรกแล้วจึงมาเกิดเป็นเปรตพระนุ่งห่มจีวรที่มีไฟลุกโชน เปรตตนหนึ่งมีผิวพรรณที่งดงามดั่งทอง มีรัศมีสว่างไสวลอยอยู่ในอากาศราวกับเทพแต่เมื่อเปรตตนนี้อ้าปากขึ้น กลิ่นเหม็นเหมือนซากศพเน่าก็ฟุ้งกระจายออกมาทางปาก หมู่หนอนนับร้อยนับพันขนาดเท่านิ้วมือ ชอนชัยเจาะกินปากเต็มไปหมด อ้าปากทีหนึ่งหมู่หนอนก็ร่วงหล่นจากปาก ในอดีตเปรตตนนี้เคยบวชเป็นพระภิกษุในศาสนาของพระกัสสปะพุทธเจ้า มีอุปนิสัยชอบพูดส่อเสียดยุยงให้คนอื่นแตกคอกัน วันหนึ่งเขายุยงให้พระเถระสองรูปที่รักกันดั่งพี่น้องแตกคอกันเพื่อที่ตนจะได้เป็นเจ้าอาวาสแทน พระเถระทั้งสองรูปที่ถูกยุยงให้ทะเลาะกันและหนีออกจากวัดไปคนละทางไม่พบกันนานนับ10 ปี ภายหลังพระเถระทั้งสองได้พบและปรับความเข้าใจกันเร่งปฏิบัติธรรมจนสำเร็จพระอรหันต์ ฝ่ายพระที่ชอบพูดส่อเสียด เมื่อตายไปได้ไปเกิดในนรกอเวจี พ้นจากนรกแล้วจึงมาเกิดเป็นเปรตปากเน่า เปรตตนหนึ่ง ในอดีตเคยเป็นภรรยาของหัวหน้านายช่างหูกในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง นางเป็นคนตระหนี่ถี่เหนียวและยังมีความเห็นผิดไม่ยินดีในการทำบุญ คราวหนึ่งมีพระกรรมฐาน12รูปเดินธุดงค์ผ่านไปที่หมู่บ้าน นายช่างหูกและชาวบ้านมีความเลื่อมใส จึงนิมนต์ให้ท่านจำพรรษาณที่ใกล้หมู่บ้าน และแบ่งกันรับอุปถากภิกษุคนละรูป ส่วนหัวหน้านายช่างหูกรับอุปถาก2รูป การรับอุปถากพระครั้งนี้ สร้างความไม่พอใจแก่ภรรยาของเขาเป็นอย่างมากแต่เขาก็ไม่ใส่ใจ ตั้งใจอุปถากพระด้วยความศรัทธาจนกระทั่งออกพรรษา ในวันออกพรรษา นายช่างหูได้จัดถวายภัตตาหาร พร้อมกับถวายผ้าเนื้อดีแก่พระที่ตนอุปถาก สร้างความไม่พอใจแก่ภรรยาจนทนไม่ไหว ถึงกับด่าพระสาปแช่งสามีว่า ขอให้ข้าวน้ำอาหารที่ท่านถวายแก่พระในมื้อนี้ จงกลายเป็นขี้ เป็นเลือด เป็นน้ำหนองให้ท่านกิน ส่วนผ้าเนื้อดีที่ถวาย จงกลายเป็นแผ่นเหล็กแดงให้ท่านสวมใส่ในชาติหน้าเถิด ด้วยผลกรรมที่ไม่ใส่ใจต่อการทำบุญให้ทาน และสาปแช่งความดีที่สามีทำ ส่งผลให้นางไปเกิดเป็นเปรต ทนทุกข์ทรมานด้วยความหิวกระหาย ส่วนสามีของนางไปเกิดเป็นรุกขเทวดา มีวิมานอยู่บนต้นไม้แห่งหนึ่ง นางเปรตเมื่อทราบว่าสามีของตนเกิดเป็นรุกขเทวดา จึงไปขอข้าวปลาอาหาร น้ำและเครื่องนุ่งห่ม รุกขเทวดาได้ให้ทุกอย่างตามที่ขอ แต่ของทุกอย่างที่ให้ เมื่อตกถึงมือเธอ ก็กลายเป็นขี้ เป็นเยี่ยว เป็นเลือด เป็นน้ำหนองทั้งหมด แม้เสื้อผ้าที่ให้ไป ก็กลายเป็นแผ่นเหล็กแดง เผาเนื้อจนไหม้เกรียม ปวดแสบปวดร้อนยิ่งนัก สมัยหนึ่ง ขณะที่พระนารถเถระลงจากเขาเพื่อไปรับบิณฑบาต ท่านเห็นเปรตตนหนึ่งมีผิวพรรณงามดังทอง ประดับประดาด้วยเครื่องประดับสวยงาม มีหญิงเป็นบริวารมากมาย นั่งฉีกเนื้อหลังของตัวเองกินเป็นอาหาร ร้องไห้ด้วยความเจ็บปวด ท่านจึงถามบุพกรรมที่เปรตตนนั้นได้ทำไว้ เปรตตนนั้นเล่าให้ฟังว่า ในอดีต ตนเคยเกิดเป็นผู้พิพากษา รับราชการสนองงานพระเจ้าพิมพิสารในเมืองราชคฤห์ กระทำการทุจริตรับสินบน ตัดสินคดีด้วยความอยุติธรรม แถมยังมักกล่าวคำส่อเสียดโกหกหลอกลวง ต่อมาพระเจ้าพิมพิสารมีความเลื่อมใสในพระพุทธศาสนา ถืออุโบสถศีลเดือนละ6 วัน ทำให้ข้าราชการส่วนใหญ่ถือตามพระองค์ ยกเว้นข้าพเจ้าคนเดียว เมื่อถูกพระราชาถามว่า เธอรักษาอุโบสถหรือไม่ ก็กราบทูลโกหกว่า รักษาพะยะค่ะ เพื่อนคนหนึ่งรู้ว่าข้าพเจ้าพูดไม่จริง จึงขอร้องให้ข้าพเจ้าถืออุโบสถศีลครึ่งวันในวันนั้น ข้าพเจ้าตอบตกลง และได้สมาทานอุโบสถศีลในวันนั้น พอตกกลางคืนได้เสียชีวิตลงด้วยโรคปัจจุบัน ด้วยอานิสงส์แห่งการรักษาอุโบสถศีล ทำให้ข้าพเจ้ารูปงาม มีผิวพรรณดั่งทอง มีวิมานและหญิงบริวารมากมาย แต่ที่ต้องฉีกเนื้อหลังของตัวเองกินเป็นอาหารนี้ ก็เพราะผลกรรมที่รับสินบน และตัดสินคดีด้วยความไม่เป็นธรรม และนี่ก็เป็นเรื่องราวตัวอย่างของบุคคล ที่เคยทำอกุศลกรรม ซึ่งส่งผลให้เขาทั้งหลายเหล่านั้นต้องไปรับผลในภูมิแห่งเปรต เสวยทุกขเวทนาตามเหตุอันตนได้สร้างไว้ เรื่องราวเกี่ยวกับเปรตนั้นยังมีอีกมาก และคงจะได้มีโอกาสนำมาเล่าให้ทุกท่านฟัง เพื่อเป็นอุทาหรณ์ในการใช้ชีวิตในโอกาสต่อไปครับ